อยากแข่งบ้างไหมอะ
อยากแข่งนะ แต่ต้องซ้อมก่อน <laughs> ขอให้รู้สึกว่ามั่นใจ ให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราสามารถทำได้ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องก้าวข้ามใจตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ละวันมันไม่เหมือนกันไง ไปแล้วก็กลัวไปแบบจึ๊กจักจึ๊กจักอยู่อะไรเงี้ย อันเนี้ยที่ต้องสู้กับตัวเองนิดนึง เพราะว่าจริงๆกอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ ต้องใช้สมาธิเยอะมาก แล้วก็จิตใจเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะเราจะต้องบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าต้องใจเย็นๆ ต้องมีสตินะ ต้องทบทวนต้องทำยังไงบ้าง มีชุดคำสั่งกับตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ต้องฝึกรับแรงกดดัน ชอบดูคือไปดูมันก็ทั้งแบบมือหนึ่งมือสองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะชอบดูแต่ว่าที่ตีอยู่เนี่ยก็มีแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ XCO ที่ตีอยู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ก็พยายามนึกบอกตัวเองว่าใช้ที่มีอยู่ให้ดี ตีให้ได้อะไรเงี้ยคือไม้เขาดีอยู่แล้วเธอฝีมือเธอตีได้หรือเปล่า จริงๆเราก็พยายามบริหารจัดการเวลาให้พยายามลงตัวอะไรเงี้ยค่ะหรือมีวันที่เราทำงานด้วย มีวันที่เป็นเวลาในการดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจัดสรรในช่วงเวลาตรงนั้นมันเลยเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเหมือนกับดูแลตัวเองหมายถึงพยายามที่จะ balance กับมันทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันไหนที่เราไหวเราทำได้โอเคอันไหนที่มันเกินไปหรืออะไรมีการปรับอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องพิจารณาเรื่องต่างๆเยอะมากขึ้นจริงๆสำหรับแพนเองในฐานะคนทำงานนะคะอยากทำทุกชิ้นงานให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดแต่เพียงแต่ว่าจะตรงใจคนดูแค่ไหนหรือตรงตามความคาดหวังคนดูแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ชิ้นงานไปแต่สำหรับตัวเราเราก็รู้สึกว่าเราให้ใจเกินร้อยทุกอันที่เรามีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แพนกับสาวกับการไปตีกอล์ฟ
ค่ะ
มันเริ่มต้นได้ยังไงครับพี่
มันเริ่มต้นจริงๆแล้วมันเป็นภาพจำตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเล่นกอล์ฟคุณพ่อคุณแม่เล่นกอล์ฟเราก็จะเห็นมาโดยตลอดแล้วก็ซึมซับมาโดยตลอดค่ะแต่ว่ามันเล่นจริงๆเนี่ยก็แบบ เมื่อ3ปีที่ผ่านมาค่ะที่แบบว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่อยากไปตีด้วยกันแล้วก็เลยรวมตัวกันไป9คนในบ้านพอไปตีเสร็จปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอยากตีได้อะอยากตีให้โดนอะก็ต้องไปเรียนหลังจากนั้นก็คือกลับมาเรียนมาตีซื้ออุปกรณ์ซื้อชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้หลังจากนั้นมามันกลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่ทุกคนแบบ จริงจังมากทุกคนสนุกกับการแบบไปตีกอล์ฟไปออกรอบชวนกันไปแล้วก็ได้ใช้เวลาด้วยกันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นค่ะ
คนในบ้านใครกลัวที่สุดกับการตีกอล์ฟ
กลัวเหรอ ไม่มีใครกลัวเลยทุกคนแบบ joy มากอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าฝีมือก็แล้วแต่ประสบการณ์แล้วก็อยู่ในการฝึกฝนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ทุกคนก็พยายามที่จะแบบ เรียนเพื่อให้ได้เล่นได้เพื่อที่จะได้ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้ใครว่างก็อาจจะต้องชวนกันไป2คน3คนก็ไปเดี๋ยวนี้หลานๆมาเล่นด้วยก็พากันไปเรียนค่ะ
3 ปีแล้วคือโปรแพนเค้ก
ว้าย เป็นความฝัน <laughs> เป็นความฝันแต่ว่าตอนนี้ก็คือหนึ่งอย่างคือว่าเล่นกีฬาด้วยได้ออกกำลังกายแล้วก็ตีแล้วก็ต้องตีให้สนุกแล้วเวลาที่เราเหนื่อยหรือต้องการการพักผ่อนต้องการชาร์จพลังอะค่ะจะรู้สึกว่าอยากไปตีกอล์ฟเพราะรู้สึกว่าการเดินบนหญ้าเขียวๆการได้รับแสงแดดเห็นต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะรับลมเย็นๆร้อนบ้างก็มีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆได้ตีกอล์ฟไปเหวี่ยงไปอะไรเงี้ยโดนบ้างไม่โดนบ้างยากจังเลยแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง มันเป็นกีฬาที่แปลกมาก ในลูกเล็ก ๆ เนี่ยทำไมตีไม่โดนสักทีเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม้อันเดียวทำไมมันเหวี่ยงไม่เคยเหมือนเดิมเลย
มันเหมือนง่ายนะ
มันเหมือนง่าย
เออ
แต่มันไม่ง่ายเลยค่ะ แล้วมันต้องใช้แบบเขาเรียกการฝึกฝน
ค่ะ
มันเลยเป็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า เออ เราทำงานมาขนาดเนี้ย เราก็คือเรียกว่าใช้ประสบการณ์ทำงานมาเยอะแล้วอะแต่กอล์ฟอะมันเหมือนกับเป็นการจุดไฟใหม่ ให้เรารู้สึกว่าเราอยากเรียน อยากทำให้ได้ อยากเอาชนะเขาอยากพยายามเออ
มันเป็น challenge ตลอดเวลา
มันเป็น challenge ตลอดเวลา มันเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบอยากทำให้ได้ เออ ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งอะทำให้รู้สึกว่าแบบเออ มีไฟกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลายคนบอกว่ามันช่วยเรื่องของสมาธิด้วย
มากค่ะ เพราะว่าจริงๆกอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิเยอะมาก แล้วก็จิตใจเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะเราจะต้องบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าต้องใจเย็นๆ ต้องมีสตินะ ต้องทบทวนต้องทำยังไงบ้าง มีชุดคำสั่งกับตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ต้องฝึกรับแรงกดดัน
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่าบางทีมีคนผ่านมา มีคนกำลังมองดูเราอยู่
ตาหลุดไม่ได้
ไม่ใช่ว่ามองแพนนะแต่เป็นนักกอล์ฟบางทีเราสวนกันเราก็มองกันอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกโอ้โหตายแล้วพอมีคนมองคนยืนอยู่เกร็ง
อืม
ตีแล้วแบบเฮ้ยจะตียังไงดีพอตีชึกตีไม่โดนก็อายอย่างเงี้ยมันก็คือมันหลายอย่างเราต้องก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ตีกอล์ฟให้สนุกอะไรเงี้ยค่ะ
อา เพราะคนมองว่าแบบแพนเค้กทำได้ทุกอย่างแล้วก็เก่งทุกเรื่องจริงๆ
แพนก็พยายามค่ะ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เราพยายามที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยหรืออะไรที่ยังไม่ดีเราก็เรียนเพิ่มเติมพัฒนาแล้วก็ฝึกฝน แต่อะไรที่เราชอบอะเราก็อยากทำให้ดี แล้วก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่อยากทำให้ได้ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ก็ไปเล่นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เล่นด้วย โอ้แม่นี่สุดยอดค่ะ พ่อกับแม่นี่ก็คือว่าเล่นกันสม่ำเสมอมาก ตอนนี้ก็คือเล่นเหมือนเล่นออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เดินได้ขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันไหนว่างก็เอาเรียกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าเหมือนได้ใช้เวลาด้วยกันในครอบครัวค่ะ
จริงๆเราได้เห็นคุณแม่ได้มีได้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณแม่ได้ exercise ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ใช่ จริงค่ะ ปกติอยู่ที่บ้านก็จะเหวี่ยงไม้ซ้อม คุณพ่อจะทำที่ไดกอล์ฟไว้ให้เลย จะมีแบบเหมือนเป็นโรงฝึกกอล์ฟอะไรเงี้ยให้ลูกๆหลานๆไปตีกันได้ แม่ก็จะซ้อมตลอด แต่วันไหนที่ได้ออกรอบแม่จะชอบมาก เพราะว่าจะได้เดิน ได้เดินแล้วก็ได้แต่งตัวเนี่ยใส่ชุดสวยๆสีสันสดใสอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเหวี่ยงไม้กอล์ฟเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเอาแบบกำลังพอดีก็คือเหมือนได้ออกแรงแล้วค่ะ
พี่แพนต้องออกรอบบ่อยแค่ไหนอะ
จริง ๆ ก็แล้วแต่ที่ว่างค่ะ คือถ้ามีช่วงเวลาอะไรเงี้ยมันเราก็ไปได้ 9 หลุมบ้าง 18 หลุมบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีจังหวะก็จะแบบหาสนามแล้ว ตรงไหนว่างบ้างใกล้ๆบ้านมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
มันถึงขั้นติดไหมพี่แพนว่าแบบอุ๊ย
ติด มันเสพติดเลยอะมันรู้สึกว่าแบบอุ๊ยพรุ่งนี้ก็อยากออกอีก อยากไปอีก อยากเปลี่ยนสนามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะแบบ คือตีไปคนเดียวก็เคยไปไป2คนอย่างเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไปกับพี่หมีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเอออยากทำเขาเรียกไงดีมันเหมือนกับใช้เวลากับตัวเองเออพอไปด้วยกันในครอบครัวก็ไปได้ใช้เวลาด้วยกัน แต่ถ้าไปคนเดียวเราก็เหมือนต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องทำตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างที่ต้องแบบเขาเรียกไงดีท้าทายตัวเองค่ะ
ถ้าต้องแนะนำคนอื่นนะพี่แพนกับกีฬากอล์ฟเอง
โอ้โฮแพนว่าจริงๆแล้วกีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่เล่นได้ตั้งแต่เด็กจน จนโตเลยอะจนแบบเรียกว่ารุ่นใหญ่อาวุโสอย่างเงี้ยใช่คือแบบทุกช่วงอายุสามารถเล่นได้หมดและการเล่นของเรามันก็จะปรับไปแต่ละช่วงอายุแรงกำลังของเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะปรับไปเรื่อยๆซึ่งแพนว่าเป็นหนึ่งกีฬาที่น่าสนใจเป็นหนึ่งกีฬาที่มีเสน่ห์มากๆแล้วแต่ละวันมันไม่เคยเหมือนเดิมในสนามเดียวกันในไม้เดียวกันเนี่ยแต่ทำไมมันตีไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมี detail ความสนุกมีเสน่ห์ของธรรมชาติของความสวยงามของอารมณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราไปพบเจอแต่ละที่อะไรเงี้ยค่ะมันมีหลายๆอย่างที่แพนว่าน่าสนใจแล้วตอนนี้กอล์ฟกำลังเทรนด์เนาะเหมือนกับไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ตามนะคะติดอันดับโลกอย่างเงี้ยแพนว่าเขาก็เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่อยากจะเล่นกอล์ฟหรือว่าอยากจะทำได้ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของแบบเสื้อผ้ากอล์ฟอะไรเงี้ยแพนว่าก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันทำให้คนอยากตีกอล์ฟอะอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆอยากจะ mix and match อยากจะแต่งตัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่กีฬาอย่างเดียวแล้วในวันนี้แต่ว่ามันมีเรื่องของการแต่งตัวมีเรื่องของเทรนด์อะไรเงี้ยค่ะมีเรื่องของแบบความเหมาะควรมารยาทหรือกติกาของกอล์ฟอะไรเงี้ยที่ มันมี detail หลายๆอย่างที่เราต้องรู้และแพนว่าคนจะชอบค่ะ
พี่แพนอยากแข่งบ้างไหมอะ
อยากแข่งนะแต่ต้องซ้อมก่อน <laughs> ขอให้รู้สึกว่ามั่นใจให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราสามารถทำได้อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องก้าวข้ามใจตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละวันมันไม่เหมือนกันไงไปแล้วก็กลัวไปแบบจึ๊กจักจึ๊กจักอยู่อะไรเงี้ยอันเนี้ยที่ต้องสู้กับตัวเองนิดนึงค่ะ
สิ่งที่คนตีกอล์ฟเจอก็คือเรื่องของมูลค่าราคาไม้หรืออะไรต่างๆพี่แพน
ใช่จริงค่ะแต่ว่ามันก็มีหลายเรตราคาหลายแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีบางคนอย่างที่บ้านเองบางทีก็เริ่มจากมือสองก่อนแล้วเราก็เอามาแล้วก็มาลองตีมาลองซ้อมให้ได้ก่อนพอเริ่มเข้ามืออ้าวค่อยมองหาว่าอะไรที่เหมาะกับเราแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนและหาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีการเริ่มต้นได้ในหลายๆอย่างค่ะ
พี่แพนถึงเวที่ต้องแบบไปตามหาไม้จากโอ้โหต้องต่างประเทศต้องเป็นแบรนด์นี้ที่แบบมันจะต้องเข้ามือแล้วทำให้เรา ไม่พลาดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
จริงๆแล้วก็ชอบดูคือไปดูมันก็ทั้งแบบมือหนึ่งมือสองอะไรเงี้ยค่ะก็จะชอบดูแต่ว่าที่ตีอยู่เนี่ยก็มีแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ XXIO ที่ตีอยู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคก็พยายามนึกบอกตัวเองว่าใช้ที่มีอยู่ให้ดีตีให้ได้อะไรเงี้ยเออคือไม้เขาดีอยู่แล้วเธอฝีมือเธอตีได้หรือเปล่า
อย่าไปโทษไม้
อย่าไปโทษไม้ทุกคนจะบอกว่าคือไม่ต้องโทษใครเลยหมายถึงว่าโทษทุกอย่างให้หมดยกเว้นโทษตัวเองก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วคือทุกอย่างเขาโอเคตัวเรานี่แหละต้องตีให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
งานแสดงพี่แพนบ้างค่ะไม่ได้เห็นมาแบบตั้งแต่ปีนี้ไม่ยังไม่มีเลยใช่ไหมครับพี่แพน
ได้ค่ะ ปีนี้เพิ่งถ่ายจบไปค่ะก็คือเรื่องมหกรรมมนุษย์ค่ะก็น่าจะของช่องโมโน ก็น่าจะได้กำลังอยู่ในช่วงของการน่าจะตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ชมกันก็อาจจะเป็นปลายปีหรือต้นปีหน้าค่ะแล้วก็มี The Face ที่ตอนนี้ได้ชมกันอยู่ค่ะแล้วก็เรื่องอื่นๆใน Netflix หรือว่าในช่องทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆงานแสดงพี่แพนเองก็จะไม่ได้วางว่าจะต้องว่างเว้นไว้แบบนั้นถูก
จริงๆแล้วเอาหมายถึงว่าถ้าระยะของการทำงานจริงๆแทบไม่ได้ว่างแต่ว่ามันอาจจะช่วงเวลาที่จะมาออนหรือได้ชมกันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบมีลดหลั่นกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ตอนนี้ซึ่งเป็นแบบเป็นเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็จะมีรายการชิงช้าสวรรค์บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นซีซั่นหนึ่งตอนนี้มี The Face ก็จะมาเป็นช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้หมุนเวียนเปลี่ยนกันเห็นกันใน ในแต่ละโอกาสไปก็หลากหลายบทบาทไปค่ะ
จริงๆแล้วการมีครอบครัวมันทำให้เรื่องของการรับงานที่มีระยะเวลานานๆมันมีผลไหมครับพี่
จริงๆเราก็พยายามบริหารจัดการเวลาให้พยายามลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีวันที่เราทำงานด้วยมีวันที่เป็นเวลาในการดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจัดสรรในช่วงเวลาตรงนั้นมันเลยเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเหมือนกับดูแลตัวเองหมายถึงพยายามที่จะ balance กับมันทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานที่ต้องใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานๆนะพี่แพนยังสามารถรับได้ใช่ไหมครับ
จริงๆรับได้ค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวว่ากันเป็นชิ้นงานไปว่ากันเป็นแบบแต่ละรายละเอียดไปอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อุตสาหกรรมทุกวันนี้เองที่มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากๆเลยเหมือนกัน
หมายถึงอะไรนะคะ
อย่างอุตสาหกรรมบันเทิงอุตสาหกรรมสื่อต่างๆที่เปลี่ยนไปมากๆพี่แพนในฐานะคนที่ถ่ายทอดออกมามันจะต้องมีการเลือกรับยังไงบ้างอะ
ค่ะ อือฮึ จริงๆแพนว่าแต่ละชิ้นงานมันจะมีรายละเอียดของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มากน้อยแค่ไหนหรือทำอะไรแค่ไหนแพนว่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดูนิดหนึ่งอะอันไหนที่เราไหวเราทำได้โอเคอันไหนที่มันเกินไปหรืออะไรมีการปรับอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องพิจารณาเรื่องต่างๆเยอะมากขึ้นในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์เป็นละครจริงๆทุกชิ้นงานดีกว่าเราก็พยายามดูรายละเอียดของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความคาดหวังของงานแต่ละชิ้นนะพี่แพนเพราะพี่แพนประสบความสำเร็จในเรื่องของผลงานมาเยอะมากเหมือนกันทุกวันนี้แหละพี่แพนมายังความคาดหวังมายังคงเท่าเดิมไหม
ค่ะ ของความคาดหวังของตัวเราใช่ไหมจริงๆสำหรับแพนเองในฐานะคนทำงานน่ะค่ะอยากทำทุกชิ้นงานให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดแต่เพียงแต่ว่าจะตรงใจคนดูแค่ไหนหรือตรงตามความคาดหวังคนดูแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ชิ้นงานไปแต่สำหรับตัวเราเราก็รู้สึกว่าเราให้ใจเกินร้อยทุกอันที่เรามีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ได้เห็นว่าในทุกๆช่วงเวลาเราก็มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอเนาะเราก็ยังได้ทำอะไรใหม่ๆยังได้รับโอกาสดีๆจากทางแบรนด์หลายๆแบรนด์หรือ Adidas เองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบรนด์ product ต่างๆให้เราได้ร่วมงานด้วยหรือรายการที่วันนี้มีโอกาสได้มาทำซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮ มันเป็นอะไรใหม่มากแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายตัวเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่เหมือนถึงให้โอกาสอยู่เสมอเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีโจทย์ของมันมันก็มีกรอบของมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็พยายามจะทำอะไรที่มันใหม่แหละแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อยากให้ลองเปิดใจและดูชิ้นงานใหม่ๆของเราด้วยหรือหนังหรือซีรีส์ที่กำลังจะได้มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองชมกันดู
ไม่ยึดติดกับความสำเร็จในที่ผ่านมา
ถ้าสำหรับแพนแพนจะรู้สึกว่าในสิ่งที่เราทำอะเรานับมันเป็นวันๆน่ะเป็นชิ้นงานน่ะแพนรู้สึกว่า แพนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราจะมองความสำเร็จของคนเราอยู่ตรงไหนอะนะหรือตรงไหนเป็นตัววัดว่านี่คือสิ่งที่แบบโอ้โฮมันสำเร็จแล้วมันสุดยอดแล้วอะแต่แพนรู้สึกว่าการที่เราได้ทำงานในสิ่งที่เราอยากทำและทำเต็มที่มันทุกวันน่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขที่ได้ทำแพนว่านั่นคือเราสำเร็จแล้วสำเร็จในวันนั้นของเราแล้วแต่ประสบการณ์แหละมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะความแบบรู้ในงานชิ้นนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแพนว่าประสบการณ์มันจะทำให้เรา เราเขาเรียกไงทำให้เราแข็งแรงในแต่ละการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องห้ามหยุดที่จะเรียนรู้ แล้วก็ห้ามหยุดที่จะแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยแพนว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าแพนว่าอุตสาหกรรมบันเทิงหรือทุก ๆ ที่ เรามีคนเก่งเยอะ แต่เราก็ยังต้องการคนที่พร้อมเรียนรู้เนาะหรือว่าคนที่ยังคงพัฒนาตัวเองเสมออะไรเงี้ยแล้วก็คุณภาพของงานน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ